หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่เจ็ดมนุษย์หิมพานต์ตอนข่าวจากซองป่า แล้วก็เห็นยักษ์สีขาวเหมือนหยกผมปลกดินกลิ่นหอมดอกจันกระเพาะ ร้อยเอกเรืองเยาะ แต่ซองปาฟังเป็นสะดุดี ถูกทีเดียว ไม่มีใครเห็นยักษ์ตัวนั้นด้วยตาเหมือนซองปา ตะเกิ้ลซึ่งนั่งฟังอยู่นาน เอ่ยขึ้นด้วยความอดรนทนไม่ได้ว่าเอ็งต้อง พานายข้าไปดูยักษ์ตัวนั้นซองปา จะได้เสียชื่อเอ็งแล้วก็เสียชื่อข้าที่เล่าให้นายฟัง กลัวอะไรก็เสียชื่อนะตาซองปากระทู้ถามซื่อๆ ข้ากลัวแต่เรื่องเสียตัว ข้าพเจ้ายกมือขึ้นตัดบทว่าดีละซองปาฉันเชื่อว่าแกเห็นยักษ์ตัวนั้นจริงฉันเชื่อว่าแกเก่งกว่าใครนี่แหละถึงได้อยากจะให้พาไปดูมัน เพื่อว่าฉันจะได้กลับไปบอกคนทางบ้านถูกทุกคนจะต้องว่าไม่มีใครเก่งเท่าซองปาทุกคนจะต้องยกย่องว่าในป่านี้ซองปาเท่านั้นเป็นใหญ่ ชายชาติลัวยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในโลกนี้ไม่มีนามใดเลยจะไพเราะเท่ากับนามของตัวเองซองปาอาจจะเป็นชาวป่าชาวเขาแต่อย่างมนุษย์ปุถุชนเราทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือเมื่อตกอยู่ในอำนาจกฎธรรมดาข้อนี้เช่นเดียวกันนายพรานใหญ่แห่งเมืองทุนครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนที่จะตั้งกระทู้อย่างจริงจังเป็นครั้งแรกในคืนนั้นว่าอยากให้ซองปาพาไปดูยักษ์จริงๆหรือนายข้าพเจ้าพยักหน้าช้าๆโดยมิว่าอะไร ทางไกลเหลือเกิน ซองปาพึมพำในตาเพ่งไปยังเนินเขาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหมอกอันหนาทึบข้างหน้าแล้วก็เต็มไปด้วยความตายหลายแห่งมีแต่หมอกอย่างนี้มองไม่เห็นอะไรกลางคืนไม่มีพระจันทร์กลางวันไม่มีพระอาทิตย์ได้ยินแต่เสียงเปรตร้องกรีดอยู่ทั่วไป หลายแห่งมีแต่แผ่นดินไม่มีฟ้าและหลายแห่งก็แลเห็นแต่ฟ้าไม่มีแผ่นดิน บางแห่งคนกินข้าวกินเผือกกินมันบางแห่งคนกินกันเอง แต่ฉันเคยผ่านภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยความลึกลับมหัศจรรย์เช่นนั้นมาแล้วซองปา พรานใหญ่ชาวลัวหันมามองหน้าข้าพเจ้าอย่างพิศวงสงสัย แล้วนายก็ไม่กลัว ข้าพเจ้าสั่นศีรษะ ทุกคนมีความกลัวด้วยกันทั้งนั้นซองปาแต่ฉันไม่เคยยอมให้ความกลัวมาขวางหน้าฉันไว้ จากสิ่งที่ฉันต้องการรู้ต้องการเห็นต้องการได้ ในตาของซองป่าเป็นประกายไรฟันขาวสะอาดอยู่ระหว่างริมฝีปากที่ปกคลุมไปด้วยหนวดเครา นายพูดความจริงเขาบอกซองปาชอบใจใครที่พูดความจริงเป็นคนกล้าทั้งนั้นไม่ใช่คนกลัวซองปาจะไปกับนาย เขาหันไปมองดูตาเกิ้ลและร้อยเอกเรือง อย่างลังเลใจอยู่หน่อยหนึ่งครั้นแล้วก็กล่าวต่อไป ไม่มีใครเชื่อเมื่อซองปาบอกว่าเห็นยักษ์ใหญ่ก็เรียงแก่ใจดีกับนายนั่นก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ซองปารู้ซองปาดูตาก็บอกได้แต่ซองปาเห็นยักษ์ใหญ่จริงๆฮะนายก่อนเห็นตัวซองปาเห็นรอยตีนอยู่หลายวันในหุบเขาใหญ่มืดคลึ้มและรกทึบเงียบสงัดไม่ได้ยินเสียงสัตว์ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ไหนยักษ์ใหญ่อยู่ที่นั่นเหมือนป่าร้างแม้แต่ลิงแม้แต่ค่างก็ไม่กล้าอยู่พอเห็นรอยมันวันแรกซองปารู้ทีเดียวว่าเรื่องยักษ์ใหญ่ไม่ใช่นิยายปรัมปรา หรือนิทานหลอกเด็กอีกต่อไปมันโตเหมือนช้างสีดอขนาดใหญ่ ก้าวทีไปไกลตั้งหลายวาซองปาคิดแต่แรกว่ามันคงจะมีเขี้ยวและเต็มไปด้วยหนวดเครา แต่เวลาพบเข้าจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนายยักษ์ตัวนี้ขาวยังกระสีนมในตาคมคิ้วโกงจมูกโด่งฟันงามผมดำแล้วก็หอมเหมือนดอกไม้ไม่เหม็นสาบเหม็นสางอย่างที่ผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังดูสินายแล้วก็ลองดม นายพรานใหญ่แห่งเมืองทุนล้วงตลับงาใบหนึ่งขึ้นมาจากไถ่ที่คาดเอวพลางก็เปิด ออกแล้วก็ส่งไปให้ข้าพเจ้า ผมเส้นหนึ่งละเอียดอ่อนเหมือนเส้นไหมดำเป็นมันยาวราววาเศษม้วนเป็นกระจุกอยู่ในนั้นกลิ่นหอมของมันสะดุดจมูกข้าพเจ้าส่งกลิ่นดอกคัดเขาและสายหยุด แต่มันก็อาจจะเป็นจันกระเพาะเจ้าของผมเส้นนั้นจะเป็นผู้ใดก็ตามน่าจะพยายามรักษาความสะอาดได้อย่างดีทีเดียวจึงไม่มีกลิ่นป่าเจือปนตามวิสัยของคนที่อยู่แต่ในดงเลย ชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้ายืนตะลึงอยู่กับเส้นผมนั้นกลิ่นหอมของมันยังไม่เท่ากับขนาดของเส้นซึ่งใหญ่ไม่ต่างกับไหมพรมลักษณะของมันผิดกับผมของมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ขนของสัตว์ข้าพเจ้าขออนุญาตซองปลาเด็ดปลายนิดหนึ่งทิ้งลงไปในกองไฟกลิ่นไหม้ของมันคือกลิ่นผมชัดๆบอกหน่อยเถอะซองปลาว่าแกได้ผมเส้นนี้มาจากที่ไหนข้าพเจ้าพยายามระงับความตื่นเต้นในน้ำเสียงไว้อย่างยิ่งที่มันหักคอช้างตัวนั้นสินาย เสียงของนายพรานใหญ่แห่งหมู่บ้านเมืองทุน บอกความสุจริตใจ อย่างเปิดเผย ซองปาเห็นมันทั้งสองคนนายพรานใหญ่ทำท่าตรีตรองก่อนจะตอบอย่างระมัดระวังซองปาบอกอย่างนั้นไม่ได้นายที่ซองปาเห็นกับตาน่ะยักษ์ผู้ชาย แต่ตลอดเวลาที่ฆ่าช้างตัวนั้นซองปาแลเห็นพุ่มไม้ไหวอยู่ข้างหลังแล้วก็มีเสียงเหมือนคนคลางอยู่เป็นระยะระยะ จึงเข้าใจว่ายักษ์ผู้หญิงคงอยู่ที่นั่นแต่จากรอยตีนของมันที่ซองป่าพบแน่ใจเหลือเกินว่ายักษ์คู่นี้ไปไหนไปด้วยกันข้าพเจ้าพยายามซักไซ้ไต่ถามเหตุการณ์เพื่อยืนยันกับความทรงจำของซองปาอีกหลายข้อและขอทราบรายละเอียดเพื่อทดสอบเปรียบเทียบกับข่าวลือต่างๆที่เราได้ฟังมาแต่ต้นอีกหลายประการเรื่องราวของพรานใหญ่ชาวลัวผู้นี้อาจจะดูวิจิตรพิสดารแปลกประหลาดและเหลือเชื่อเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ภายหลังซึ่งกลั่นกรอง ซึ้งลงไปหลายชั้น ข้าพเจ้าก็อดคิดไม่ได้ว่าในบรรดาข่าวลือข่าวเล่าอ้างใดๆที่เราเคยได้รับตั้งแต่ตามข่าวยักษ์หิมพานต์คู่นี้เป็นต้นมาเรื่องของซองปาเป็น ที่น่าสนใจกว่ารายใดๆหลายครั้งเราช่วยกันหาทางซักอย่างละม่อม เพื่อที่จะให้เขาเผลอตัวสารภาพออกมาว่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นเป็นเสมอเพียงอุปทาน มิได้เกิดขึ้นจริงหลายครั้ง เราพยายามหาทางออกให้เขาเพื่อที่จะเปลี่ยนใจและบอกกับเราตามตรงว่าเรื่องราวต่างๆที่เล่าเป็นของเหลวไหล เป็นเทพนิยายและนำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเป็นการสนุกสนานเท่านั้นแต่ทุกคราวเราก็มีแต่ผิดหวังเพราะการยืนยันอย่างแข็งแรงของซองป่าคำต่อคำและรายการต่อรายการแม้กระนั้นมันก็ไม่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกศรัทธาและสนใจเท่ากับความหนักแน่นของวาจาและในตาที่เปิดเผยซื่อตรงและจริงจังของเขาซองปาอาจจะเป็นนักเล่านิยายที่ดีตามวิสัยของพรานที่เกิดและเจริญเติบโตมาในป่าท่ามกลางความเชื่อถือในโชคลางสังหรณ์และไสยศาสตร์ทั้งหลายแต่อย่างผู้ชายที่เป็นผู้ชายทั่วไปสิ่งใดที่เขายืนยันว่าจริงสิ่งนั้นย่อมจะจริงอย่างน้อยที่สุดก็ตามทัศนะและศรัทธาของเขา เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าเองที่จะต้องพิสูจน์ศรัทธาและทัศนะนั้นต่อไป ข้าพเจ้าตกลงใจเสี่ยงทันทีเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่เหลืออยู่สำหรับจะทดลองได้และเป็นหนทางสุดท้ายที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนที่จะเดินทางกลับพร้อมด้วยรายงานยืนยันความเหลวไหลหรือมีมูลของยักษ์หิมพานต์คู่นั้น กว่าเราจะปรึกษาหารือกันเสร็จและกำหนดการเดินทางเรียบร้อยเวลาก็ล่วงใกล้สว่าง หมอกยังปกคลุมอยู่ทั่วไปอากาศก็เย็นเยือกไปทุกหย่อมหญ้า ซองปาล้มตัวลงข้างกองไฟใช้กิ่งไม้ขีดเขียน เส้นทางเดินตามความเข้าใจของเขาไปตามผืนดินตรงหน้าพลางก็อธิบายประกอบตลอดเวลาซองปาขอเวลาเตรียมตัวสักวันสองวันก่อนอนาย ซองปาไม่อยู่ไม่มีใครดูแลอีพวกนี้ไม่มีเสบียงสำรองเดี๋ยวได้อดกันตายซองปาอาจไปกับนายหลายวันหลายเดือนหรือหลายปีบางทีไม่ได้กลับเลยก็ได้ใครจะรู้ ข้อนั้นไม่เป็นไรซองปาข้าพเจ้าบอกเขา ป่านี้ทั้งป่าชุมไปด้วยเก้งกวางและวัว ต้องการสักกี่ตัวก็บอกเราลูกปืนมีถมไป ได้ฟังนายพูดแล้วซองปาสบายใจ นายพรานใหญ่เมืองทุนยิงฟันขาว อ้าปากหาวแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนหนุนขอนไม้ หาเนื้อหาถึกไว้ให้เป็นเสบียงแล้วมันยังปล่อยให้อดตายก็ช่างหัวมันพูดเกือบไม่ขาดคำในตาของเขาก็หลีปิด และหลับไปอย่างง่ายดายตามวิสัยพรานป่า ผู้ใช้ชีวิตอิสระปราศจากความวิตกกังวลและหวั่นเกรงภัยใดๆตะเกิ้ลซึ่งนอนขดอยู่ถัดไปผงกศีรษะขึ้นหน่อยหนึ่งเมื่อได้ยินเสียงกรนของซองป่า หมดเรื่องแล้ว แกพึมพำพลางก็ล้มตัวลงนอนต่อไป นอนง่ายนอนได้เหมือนลูกแมว แต่ฟังฟังไปตะเกิ้ลเองก็ชักจะเชื่อเสียแล้วละนาย ว่าน่าจะจริงของมัน รุ่งขึ้นทั้งวันล่วงไปด้วยการตัดเตรียมเสบียงอาหารเอาไว้สำหรับครอบครัวของซองปาที่เมืองทุนวัวสองตัวที่ร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลยิงได้ในหุบเขาตรงข้ามหมู่บ้านออกไปเพียงพอ ทีเดียวสำหรับจะย่างจะตากแห้งและทำเค็มไว้เป็นอาหารตลอดฤดูนั้นระหว่างรอการประกอบพิธีล่ำลาเจ้าที่ของซองปาซึ่งนำความร่าเริงเบิกบานมาสู่คนทั้งหมู่บ้านในวันต่อมาอย่างนานปีทีหนจะได้พบข้าพเจ้าก็พยายามจัดสัมภาระและขบวนลูกหาบเสียใหม่ สิ่งใดจำเป็นน้อยก็ทิ้งไว้ที่นั่นเพื่อให้เป็นการเบาและสะดวกแก่การเดินทางสำหรับทุกคน ฤดูฝนอาจจะยังอยู่อีกไกลแต่ความจัดเจนในชีวิตป่าในภูมิภาคนั้นแต่หนหลังบอกให้ข้าพเจ้ารู้ดีว่า มันอาจจะมาถึงเมื่อไรและไปเมื่อไรก็ได้ ด้วยเหตุนี้เต็นท์ใหญ่แต่เบาสำหรับเรา และในกรณีอาจจำเป็นสำหรับพวกลูกหาบจะยัดเยียดกันเข้าไปด้วยได้จึงหลีกเลี่ยงไม่พ้น ระหว่างเราพยายามเลือกหาคนที่แข็งแรงที่สุดสำหรับภาระนี้เองซองปาก็มาถึงมองดูลูกหาบสองคนที่กำลังยักแย่ยักยันอยู่กับถุงเต็นท์หนักยี่สิบปอนด์นั่นแล้วก็ส่ายหน้าหัวเราะฟันขาว <laughs> ตัวโตเสียเปล่าแรงสู้มดง่ามไม่ได้เอาไว้ให้อีอ้วมันแบกคนเดียวดีกว่านาย ตะเกิ้ลซึ่งยืนอยู่ข้างข้าพเจ้าก็ตาลุกขยับเข้ามาจนใกล้กระซิบกระซาบว่า ซองปามันพูดอะไรของมันตะเกิ้ลไม่เข้าใจ ก็ไหนว่านางอ้วเป็นผีดิบนอนอยู่ในหลุมหลังศาลเจ้าใต้ต้นไทรนั่น จะไปกับเราได้อย่างไรกันซองปา ข้าพเจ้าถาม พรานใหญ่ชาวลัวตอบหน้าตายว่าซองปาไปไหนอีอ้วไปด้วยอีอ้วแบกถุงซองปาแบกอีอ้วไม่ต้องกลัวนายมีอีอ้วไปผีปอบผีพลายผีกองกอยไม่กล้ารังแกเรา เขาคว้าถุงเต็นท์ยกชูด้วยมือเดียวอย่างสะดวกได้แล้วก็วางลงเห็นไหมนายอีอ้วอยู่ในแขนซองปาหนักยิ่งกว่านี้ก็ยกได้ก็ไหนล่ะอีอ้วของเองซองปา ตะเกิ้ลยิ่งกระสับกระส่ายหนักขึ้นซองปาหัวเราะ <laughs> ยืนอยู่นี่เอาไว้กลางคืนตาถึงเห็นเวลากลางวันซองปาเห็นอีอ้วคนเดียววาจาของซองปามิใช่จะทำให้ตาเกิ้ลคนเดียวเท่านั้นสะทกสะท้านหวั่นไหวไปถึงบรรดาลูกหาบทั้งหลายก็เริ่มกระสับกระส่ายไปตามๆกันข้าพเจ้าบอกว่าไม่เอานางอ้วไปไม่ได้หรือซองปา ฉันไม่กลัวผีปอบผีพลายผีป่าหรือผีกองกอยคอยรังควานเลย ซองปาได้ฟังก็ยักไหล่ ให้มันไปดีกว่านายเมื่อคืนอีอ้วร้องไห้ขอตามซองปาไปด้วยซองปาสงสารมันรักซองปายิ่งกว่าเมียคนใด ถึงจะห้ามไม่ให้มันไปมันก็ตาม ข้าพเจ้าพยายามอธิบายให้ฟังว่าแม้ข้าพเจ้าเองจะไม่ขัดข้องในเรื่องนางอ้วแต่พวกลูกหาบทุกคนและตาเกิ้ลก็กลัวที่ซองปาจะพามันไปพรานใหญ่เมืองทุนกลับหัวเราะชอบใจบอกว่า <laughs> กลัวทำไมอีอ้วไม่ทำอะไรใครอีอ้วดีกับทุกคนที่เป็นเพื่อนของซองปา <laughs> การยืนยันของเขาในข้อนั้นดูจะทำให้ทั้งตาเกิ้ลและพวกลูกหาบทุกคนค่อยคลายใจ ต่างก้มหน้าก้มตาทำธุระของตนต่อไปอย่างเงียบๆร้อยเอกเรืองรออยู่จนซองปาผละจากเราไปทางอื่นแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า คุณเชื่ออย่างตาเกิ้ลเชื่อและอย่างซองปาบอกหรือคุณศักดิ์ เกี่ยวกับเรื่องความภักดีของนางอ้วหรือว่าความเป็นมิตรของมัน ไม่ใช่ทั้งนั้นผมหมายถึงว่าเป็นความจริงไปได้หรือไม่ในเรื่องนางอ้วนะ <laughs> แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรข้าพเจ้าหัวเราะ คุณได้เห็นอย่างที่ผมเห็นในคืนนั้นเพียงแต่ไม่มีใครกล้ายืนยันนอกจากตาเกิ้ลคนเดียวว่าเป็นผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งคนใดหรือนางอ้ว อย่าลืมว่าเวลานี้ ความกลัวของคนพวกนั้นอยู่เหนือเหตุผล หรือความพยายามที่จะค้นให้ถึงข้อเท็จจริงอย่างเราๆเพราะฉะนั้นตราบใดที่เขาเชื่อซองปาว่านางอ้วเป็นมิตรของเขาผมคิดว่า เราควรปล่อยไว้แค่นั้น ดีกว่าจะไปพิสูจน์กันว่านางอ้วเป็นใครเมียคนหนึ่งของซองปาที่ประเดี๋ยวปรากฏเป็นผู้หญิงประเดี๋ยวแปลงร่างเป็นเสือเชื่อภาพอุปาทานที่เห็นกันไปเองเพราะไม่มีความเชื่อมั่นอยู่เป็นทุนเดิมร้อยเอกเรืองยกมือขึ้นลูบคางอย่างเต็มไปด้วยความครุ่นคิดพลางก็ถอนใจ เฮ้ยเป็นยังไงเราถึงหนีเรื่องเหลวไหลเหล่านี้ไม่ค่อยพ้นในป่าเมืองไทยเขาพึมพำ ประเดี๋ยวคนกลายเป็นเสือประเดี๋ยวเสือกลายเป็นคน แล้วเราก็ต้องทนไป ใจหนึ่งไม่เชื่ออีกใจหนึ่งก็อดเสียวสันหลังไม่ได้ จนกว่าความจริงจะปรากฏขึ้นในตอน ท้ายท้ายท้าย